สวัสดีครับ เรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกมที่มีชื่อว่า Gris กันนะครับ Gris เป็นเกมอินดี้ที่มีภาพสวยงามนะครับ แนวเกมเป็นเกมแพลตฟอร์มผจญภัยแบบ 2 มิติ โดยเป็นผลงานของสตูดิโอสร้างเกมจากสเปนอย่าง Nomada Studio นะครับ เกมเปิดตัวให้เล่นครั้งแรกเมื่อช่วงปลายปี 2018 ซึ่งได้รางวัลที่โดดเด่นอย่างรางวัล Game for Impact จากงาน The Game Award ประจำปี 2019 กับรางวัลเกมสไตล์ภาพดีเด่นของแพลตฟอร์ม Steam ประจำปี 2019 นอกจากนี้ยังได้คะแนนจาก Metacritic เว็บที่รวบรวมคะแนนรีวิวเฉลี่ยของภาพยนตร์ ทีวี และวิดีโอเกม ไปถึง 84 คะแนนจาก 100 คะแนนเต็มอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันในปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ Gris สามารถทำยอดขายไปได้แล้วกว่าล้านชุด ในส่วนคอนเซปต์ของเกม Gris นั้นมีสไตล์ภาพและการวางมุมกล้องตัวละครที่โดดเด่น โดยใช้เทคนิคที่เหมือนภาพวาดด้วยสีน้ำ ซึ่งนั่นทำให้ระหว่างที่เล่นเกมนั้นจะดูแล้วค่อนข้างเพลินตา แม้ว่าจะเป็นเพียงภาพในรูปแบบ 2 มิติก็ตาม เทคนิคสีน้ำที่ใช้นั้นทางผู้พัฒนาและออกแบบ น่าจะตั้งใจที่จะใช้สีเป็นตัวแทนสื่อความหมายของอารมณ์ในแต่ละช่วงของตัวเกม ในส่วนของดนตรีเพลงประกอบนั้น มีการผสมผสานเนื้อหาช่วงนั้นๆ เพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับผู้เล่น เรื่องราวโดยรวมของเกมนั้นนะครับ เล่าเกี่ยวกับ Gris หญิงสาวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ทุกข์ เศร้าและอ้างว้าง โดยที่รอบตัวของเธอนั้นรายล้อมไปด้วยซากปรักหักพัง ที่เป็นตัวแทนของความสูญสลาย สิ่งเหล่านี้เองคอยย้ำถึงความโดดเดี่ยวของ Gris เธอจึงออกผจญภัยเพื่อค้นหาคำตอบของปริศนา โดยมีธรรมชาติและสัตว์ต่างๆ ที่คอยเป็นทั้งเพื่อนร่วมทางและช่วยเหลือเธอจากการผจญภัย ในส่วนของ gameplay นั้นไม่ได้บังคับให้ผู้เล่นต้องต่อสู้ บาดเจ็บหรือตายได้นะครับ เป็นเพียงการออกเดินทางไปเรื่อยๆ ซึ่งระหว่างการเดินทางนั้น Gris เองจะได้รับพลังพิเศษที่เพิ่มขึ้นทีละอย่างจากการผจญภัย โดยที่ระบบปริศนา puzzle ของเกมนั้นจะค่อยๆเพิ่มความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ puzzle ต่างๆในแต่ละช่วงจะมีการบังคับให้ผู้เล่นใช้พลังพิเศษของ Gris เองมาประยุกต์เข้ากับการไขปริศนาเพื่อผ่านอุปสรรคส่วนนั้นๆของเกม ซึ่งจากตรงนี้จะทำให้ gameplay มีความหลากหลายกว่าการไขปริศนาทั่วไป ภายหลังจากที่เล่นเกมนี้จบไปแล้วนะครับ จากความเห็นโดยส่วนตัวของผมเองนั้น Gris นั้นถือเป็นเกมที่มีเทคนิคภาพและเพลงประกอบที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ สามารถเล่นได้ง่ายไม่ยากจนเกินไป ส่วนรูปแบบ gameplay จัดว่าไม่น่าเบื่อไปซะทีเดียว โดยคิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่อยากจะเล่นเกมที่มีข้อมูลเนื้อหาย่อยง่าย หรือเหมาะที่จะเล่นฆ่าเวลานะครับ เนื่องจากตัวเกมเนี่ยมีความยาวไม่มาก ราวๆ 3-4 ชั่วโมงก็สามารถที่จะเคลียร์เกมนี้ได้แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ นี่เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเอง ขอให้คุณผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั้น ลองหาซื้อมาเล่นกันเองจะดีกว่านะครับ สำหรับตัวเกมนั้นมีให้เล่นบนหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ ทั้งบน Steam PlayStation 4 Nintendo Switch และบนมือถือผ่านทางระบบ iOS อีกด้วย โดยผมจะแปะราคาและรายละเอียดไว้ให้บริเวณตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วขอจบเรื่องราวในวันนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป สวัสดีครับ